สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปทุมวดี ดิษทับ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นายกฤษณะ หมื่นแผ้ว โค้ชฟุตบอลโรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์ จังหวัดพิจิตรกันนะคะ
จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนของท่าน ท่านเข้าใจหลักการจิตวิทยาการกีฬาอย่างไร และสามารถยกตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้กับนักกีฬาในชนิดกีฬาที่ท่านรับผิดชอบได้อย่างไร
จิตวิทยากีฬานะครับสำหรับผมก็คือการจัดการสภาพจิตใจของนักกีฬาครับ คือ ในระหว่างตอนซ้อมกับกับตอนแข่งขันครับ ก็ต้องมีระเบียบวินัย แล้วก็มี ความมั่นใจในการเล่นครับ เช่นฟุตบอลนะครับ ผมก็จะใช้การสร้างภาพครับคือ เช่นแบบว่าเราจะนึกในสมองของเราครับว่าเออในการเตะการยิงจะ มาออกในรูปแบบไหนครับ
เมื่อนักกีฬามีอาการเครียดหรือกดดันก่อนการแข่งขันสำคัญ ท่านจะใช้เทคนิคในการช่วยเหลือนักกีฬา และมีวิธีการประเมินประสิทธิผลของเทคนิคเหล่านั้นอย่างไร
ก็เทคนิคของผมนะครับก็คือจะให้นักกีฬาได้ผ่อนคลายครับ ก็คือการพูดคุยกันในทีมครับ แล้วก็การให้กำลังใจในเชิงบวก แล้วก็ก่อนที่จะทำการแข่งขัน ผมก็จะให้มีการเล่นเกมสั้นๆครับ เพื่อจะเป็นการรีแลกซ์ของนักกีฬาครับ ถ้า ก่อนการแข่งขันนักกีฬาของผมนั้น มีสีหน้าที่เออยิ้มแย้มแจ่มใสหรือมี พฤติกรรมอารมณ์ที่ตอบสนองต่อการที่จะอยากเล่นนะครับ ก็แสดงว่าเทคนิคนั้นใช้ได้ครับ
ท่านจะช่วยนักกีฬาในการตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะ ยาวได้อย่างไร และมีกลยุทธ์ใดในการรักษาแรงจูงใจของนักกีฬาเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวหรือผลงานที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ก็ระยะสั้นนะครับ ผมก็จะตั้งเป้าหมายว่าคือ ให้โฟกัสในการแข่งขันนั้นก่อนครับ แล้วก็การ จังหวะเล็กๆครับ คือการส่งบอลหรือการ passing ต่างๆ แล้วก็การพัฒนาความฟิตครับ แล้วก็ส่วนระยะยาวก็คือให้นักกีฬาของผมก็โฟกัสในการ ที่จะแบบพัฒนาในการเล่นลีกหรือติดทีมชาติครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเจอความล้มเหลวก็คือผมจะ พูดคุยกับนักกีฬาว่าเออเรานั้นเคยผ่านประสบการณ์ในการเล่นต่างๆ แล้วประสบความสำเร็จต่างๆ แล้วเราก็จะพูดในเชิงให้กำลังใจให้นักกีฬาครับ เพื่อให้เขานั้นพัฒนาต่อไปได้ครับ
ท่านคิดว่าการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักกีฬามีความสำคัญต่อประสิทธิภาพการแข่งขันอย่างไร และท่านมีวิธีการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะทางจิตใจของนักกีฬาอย่างไร
ก็การสื่อสารครับนั้นสำคัญมากครับ เพราะ ฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาประเภททีมครับ ต้องมีการสื่อสารกัน ระหว่างนักเตะกับนักเตะก็ต้องสื่อสารกันในการแข่งขันครับ แล้วก็นักเตะกับโค้ชก็ควรที่จะมีการสื่อสารกันมากขึ้นครับ เพราะนักเตะนั้นต้องเข้าใจแท็กติกหรือการซ้อมของโค้ชด้วยครับ แล้วก็ ให้นักกีฬานั้น เปิดอกพูดคุยกันครับ ในในระหว่างทีมหรือขณะตอนซ้อมกับก่อนซ้อมครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับ ผมจะสร้างคือ ระหว่างซ้อมครับ ผมจะ ซ้อมแบบ สนุกครับ แล้วก็ รีแลกซ์ผ่อนคลายครับ แล้วก็ ให้นักเตะนะครับ มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ
ท่านมีวิธีการใดในการติดตาม ประเมิน และพัฒนาสภาวะจิตใจของนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางเมื่อพบว่าวิธีการเดิมไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง
ก็สำหรับตัวผมนะครับ ผมก็จะติดตามสภาพจิตใจของนักกีฬาแต่ละคนเลยครับ ว่านักกีฬานั้นมี สภาวะจิตใจเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะทำงานร่วมกับสตาฟครับ แล้วก็หากวิธีนี้ไม่ได้ผลก็เช่น นักกีฬานั้น มี อาการเครียดหรือกังวลก็จะเปลี่ยนวิธีการเช่นไป ทำสมาธิแล้วก็ทำตาราง ซ้อมให้มีการผ่อนคลายขึ้นครับ เพื่อที่จะให้นักกีฬานั้นรักษาสภาพจิตใจให้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ดิฉันขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้